สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็มีโมเดลใหม่ของมาจอเร็ตที่วางจำหน่ายเดือนกรกฎาคมเดือนนี้เช่นกัน นั่นก็คือนะ Chevrolet Corvette สีดำคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับทุกคนครับมาดูที่แพ็คกันเลยนะครับ จะเป็นแพ็คสีแดงๆแบบนี้สำหรับ premium car มาจอเร็ตนะมาจอเร็ต3ปีขึ้นไปเป็นรูปรถนะเป็นการ์ดแล้วก็มีรูปรถมีชื่อรถครับ Chevrolet Corvette เป็นรถอยู่ในแพ็คพลาสติกใสมาให้แกะดูข้างในกันเลยครับทุกคนครับโอ้โหสีออกดำๆเทาๆนะน่าดูเท่ไม่เบาครับทุกคนนะ นี่ครับโอ้สีออกเทาๆดำๆนะครับนี่ นะ ใต้ท้องรถมีรายละเอียดไหม โอ้นี่เขียนว่าอะไรนะ GMTM Chevrolet Corvette Made in Thailand นะโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่นะฮะดูรายละเอียดนี่ โอ้ตัวรถจะออกสีดำๆเทาๆนะว่าไปแล้วก็น่าจะสีเทามากกว่านะครับนี่ครับแล้วก็บนฝากระโปรงนี่จะเพ้นสีดำมานะครับแล้วก็มีลายสีน้ำเงินหรือสีฟ้าตัดบริเวณนี้นะนี่ครับไฟหน้าแบบพลาสติก นะดูแล้วจะออกสีฟ้าๆด้วยนะครับไฟหน้าเนี่ยครับโลโก้คอเวตกระจังหน้าแม่โคตรเท่เลยนะ เปิดประตูได้ด้วยนะ นี่เปิดประตูได้ทั้งสองด้านครับทุกคน นะโอ้ล้อก็โคตรเท่เลยนะนี่ล้อลายขอบสีเงินนะครับโคตรเท่โคตรเท่นะครับ โอ้โคตรเท่เลย นะมีสปอยเลอร์ด้วยนะ นี่ด้านหลังก็จะเห็นไฟท้าย นะโลโก้คอเวตแน่โคตรเท่เหมือนกันนะ นี่แจมแจมแจมนะ นะ ก่อนหน้านี้ก็นี่มีสีเหลืองใช่ไหมที่ทำออกมานะคอเวตนะมีสีเหลืองพี่กิตไปลื้อหาไม่เจอนะไปเจอแต่ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนครับทุกคนก็นี่ครับแล้วก็มีสีออก สีทองใช่ไหม นี่ครับมีสีทองออกมาสีเหลืองอีกคันนะหาไม่เจอนะนี่ครับโอ้โหเท่ดีเหมือนกันนะครับนี่แล้วก็มีสีเทาออกมานะแล้วก็ก่อนหน้านี้เลยนะแรกเริ่มทีเดียวเลยก็ทำออกมาในรูปแบบของ Transformer นะนี่ครับเป็นเจ้าคอสแฮร์เนาะโอ้นี่ครับคันสีเขียวนะครับ เท่เท่เท่นะใครชอบนี่ก็ไปหาเก็บให้ครบเซตได้นะครับ Chevrolet Corvette นะรถอเมริกันนะครับนะใครชอบสาย Corvette นี่ก็ จะลืมไปจัดกันได้นะก็แจ่มอยู่เหมือนกันนะครับรอบนี้นะครับทุกคนครับ อ่ะใครสนใจก็ไปจัดกันได้อยู่ที่ 7-Eleven ช่วงนี้เลยครับทุกคน คันละ 159 บาทสำหรับคอเวตสีใหม่นะ premium car จากมาจอเร็ตครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC2Kun ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ